สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมวันพีชเนนบเลติลัสกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วันนี้ผมก็มาอยู่ในดีของเพื่อนผมนะเจเจตำนานท็อปเอนะค,คนนี้เป็ <laughs> นเพื่อนสนิทผมนะครับคนหนึ่งนยก็คือไปยืมไอดีมันมานะครับเพราะว่ามันมีตัวละครที่ผมยังไม่ได้รีวิวอยู่ประมาณ3-4ตัวแล้วก็คนดูขอค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ4ตัวนี้เนาะก็ถ้าเคยถามไปแล้วในคลิปกิน้มอดแล้วก็บอกไปแล้วด้วยว่าจะโยกไอดีอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็ต,ตามนี้คลิปนี้ผมจะทำรอก่อนเพราะว่าคลิปไอคิน,น,คน,คมมนส่่วนนใจะะะขอออรรเยคับ ส่วนคลิปหน้าอยากดูตัวไหนในลิสต์สตัวก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปเกมน้ำันนะผมไม่พูดนะครับไปดูซะนะครับอ่าก่อนจะไปดูคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ like, กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านเทตกับสก,สกิลกันก่อนเพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับนะเทโอ้โหเ,เ, <laughs> เพียบเลยโอเพียบเลยไอ้ตายเถอะ <laughs> เทตรแรกที่เขาให้มาตั้งแต่4ดาวเลยนะครับก็คืออ่าเมื่อตัวของรอนะครับยืนอยู่ในเทตแอรียนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าเทตแอรียคืออะไรนะเอาไปว่าถ้าเกิดตัวมันอยู่ในเเเทรแอนะีียยน่ มันจะมีการต้านสถานะชนเซนะครับแล้วก็ไม่ล้มด้วยนะครับแล้วก็ที่สําคัญมันมีเลือดเหลือหนึ่งด้วยนะครับตามนี้แล้วก็เมื่อตัวของรอทําการโจมตีศัตรูนะครับทุกฮิตที่เขาสามารถสร้างดาเมจได้เนี่ยจะมีโอกาส5%นะพี่ทําให้ศัตรูติดตัดเลือดระยะสั้นนะครับแล้วก็เมื่อตัวของเขายือนอยู่ในอาณาเขตฝั่งตรงข้ามนะครับในอาณาเขตทวงคาตรงข้ามอาจจะอินคริสดาเมจให้30%นะครับแล้วก็เมื่อรอทําการสร้างสถานะตัดเลือด ให้กับศัตรูตได้นะครับจะลดคูดาวสกิลที่2ลง20%แล้วก็จะรีเลือด15%นะครับอันนี้น่าจะรวมถึงเพด5%ตรงนี้ด้วยนะครับโอ้ถ้าเกิดไอ้5%นี้ถ้าเกิดฟุกตีติดตั้งสพิษนี่ลดคูดาวเรวๆรีเลือดรัวเนยนี่น่ากลัวจัดเลยนะตัวนี้แล้วก็ทุกการสร้างดาบิจของลอนะครับผมจะลดคูดาวสกิลที่1ลง5%แล้วก็จะทําให้ตัวของลตีสีที่เขาชนะทางได้แรงขึ้น20%นะครับน่าจะเป็นสีเขียวเนาะ สีเขียวจะโดนรอแรงขึ้นนะครับแล้วก็1ฮิตที่เราทำดาเมจได้นะครับจะเลือกคูดาวสกิลที่1ให้5%้าว้าวใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เมเล็ดของเขามากกว่า70%จะลดดาเมจที่ได้รับลง30%นะครับผมตามนี้เทปเบื้องต้นนะครับเทปแอร์เรียที่ผมพูดไปในเทปนั้นก็คือสกิลที่2ของรอน,นั่นเองนะครับอ่ารอเวลากดสกิลที่2จะสร้างเทปแอร์เรียขึ้นมานะครับฮิตแรกที่กดสกิลนี้มีดาเมจด้วยนะแบบกดสกิลเปิดรูมปุ๊บเขาเรีียกกกเเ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 เปเเเปเปิิดดดดดททแแแออออรร์์ล้วันน๊บมมมาาจจ408ะะฮ ทำให้ศัตรูติดสตันช็อตนะครับสามวินะครับผมเทเดเอเรตัวนี้จะอยู่ประมาณ14วินาทีนะครับแล้วก็การโจมตีธรรมดาของรอในรูมอะ่ะมันจะมีแบบแบบเป็นฝักแบบเ,แบบเป็นดาบฟันมาในรูมนะครับแบบปกติเราตีธรรมดามันจะมีระยะสั้นๆแต่ถ้าถ้าเกิดรอ,อไปตีในรูมไอ้อพวกที่อยู่ในรูมคือโดนระยะดาบการตีธรรมดาของรอทั้งหมดเลยนะครับอ่ะสี่ฮิตก็ตามนี้เลยครับผมดาเมจเจ็ดสิบเก้าสิบร้อยสิบร้อยสามสิบนะครับคูดาวสกิลนี้อยู่ที่ 35วินาทีนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะอ่าตามนี้ครับที่ผมอ่านมาเนาะเดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่าส่วนสกิลที่หนึ่งนะครับผม雷迪奥ไนท์นะครับท่านี้ก็เป็นท่าตัดเลือดพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแหมในตัวของลูฟี่รอก็มีนะครับท่านี้อ่าสกิลแอทแทคจะอยู่ที่452ราสิบองดาเมจนะฮิตแรกอันนี้เท่าไหร่อ๋อตัวนี้จะเบากว่านะครับแต่เน้นทำดาเมจแบบเป็น DPS นะครับก็คือดาเมจทีทีเนาะอ่าตามนี้แต่ท่านี้เป็นท่าแบบวันช็อตนะครับ 452ดาเมจนะครับติดตัดเลื day, day, อด100% 45วินาทีนะครับลบดีเฟนส์ศัตรูด้วย10%เป็นเวลา20วิคูดาว26วินาทีนะครับถ้าหนึ่งตัดเลือดเนี่ยคูดาวไวมากเลยนะแบบว่ามันมีคูดาว26วิอ่ะแล้วก็ตีการสร้างดาเมจทวีของเรามีลดคูดาวอีก5%ด้วยนะครับสุดยอดนะฮะความแข็งแกร่งของเราตัวนี้นะครับผมเพื่อนผมมันใช้เหรียญนี้นะครับผมไม่รู้ว่าผมต้องหาเหรียญอะไรใสมันสําหรับใครที่มองหาเหรียญอยู่นะครับ ดัมเมดมันตีแรงอยู่แล้วถ้าเกิดเจ้าไปสู้กับพวกสีฟ้านะครับผมก็ได้นาไปเหรียญลูฟี่นะมันเป็นเหรียญโอ้โหลูฟี่แหละเหรียญลูฟี่แหละคือมันเป็นเหรียญที่เบสิกมากๆใครไม่มีไปหาทำนะเวอรไม่รู้ว่ามันมีเซตของมันไปเนี่ยผมดูก่อนโอ้โหแม่งเน่าใช่ไหมเหรียญอ่าลูฟี่ล้วนมันเหมือนจะไม่ได้ทำไว้นะครับอาว่าเหรียญลูฟี่แล้วกันเออที่ท่านผู้ชมน,น่าจะดูคลิปผมหลายคลิปอยู่น่าจะน่าจะมีครับเดี๋ยนะผมหาก่อนมันอาจจะมีก็ได้นะอ่านี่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 น,นี่เ uffy, ัวตนี้นะครับ แล้วก็ใส่ซับนิวโวไปตีพวกสีฟ้าได้บวกดาเมจจากเหรียญน,นี้ประมาณ30เปอร์ใช้ได้นะครับตามนี้ฮะเหรียญผมก็แนะนำอะไรให้มากเพราะผมยังไม่เคยเล่นเลยนะตัวนี้อาจจะเคยเล่นไปกับเพื่อนเมื่อวานสองสาตานะครับเดี๋ยวลองไปเล่นแรงดูว่าตัวนี้โหดขนาดไหนนะครับไป let's go <S มาครับผมจะพูดติดเป็นเทปลอยครับตาแรกเราได้ด่านบาราติเอ้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เล่นด่านนี้นานมากเลยนะนานป่าวะเฮ้ยผมเอานานนานนาน,นานนาน,านานนะครับนานมากเ,เลยนะไม่ได้เล่นด่านนี้ แล้วก็แล้วก็ไอดี ID ของเพื่อนผมอะแรงมันไม่ค่อยสูงอาจจะไม่ค่อยตึงมากนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าความความมันเนี่ยมันแน่นอนแม่งตัวนี้แม่งข้าโหดมากผมลองไปเล่นมาแล้วเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมเล่นดูเดี๋ยวผมไปเล่นดูหลักๆเทคนิคการเล่นตัวนี้มันไม่อะไรมากมายครับเล่นค่อนข้างอิสระนะครับอย่างเดียวที่บังคับคือพยายามอยู่ในวงลูมของรอให้ได้มากที่สุดวงลูไม,ม่เคยวงสกิลสองนะอ่ะ เข้าใจคำว่าวงสกิลสองไอเทดแอนเอเรีที่ผมอ่านนั่นแหละเออกดสกิลสองมันจะมีวงลูม่พยายามพยายามยืนทำดาเมจในวงลูมให้ได้นะครับมันจะไม่ค่อยล้มแล้วก็มีการการชนเซแล้วก็มีเลือดเหลือหนึ่งไงแหมค่อนข้างชัวร์นะครับแล้วก็พยายามรักษาเลือดด้วยนะเออตัวนี้เซฟเลือดให้มันมากกว่า70เปอร์นะครับมันจะมีลดดาเมจ30มาให้นะกันโดนเบิร์ตตายนั่นเองนะผมดึงทองก่อนบอกเลยว่าความสนุกเนะนี่ยแน่ๆอุ้ยเฮ้ยเลี้ยดูไง โช <Dante> ่ให้อุ้ยดูยูดูหมดหมดหมดเกี้ยงหมดเกี้ยงง่เลยเฮ้ยไอ้บุญลุงบุญลุงนี่ว่าบุญลุงเฉือนขวดขวดขวดมาดิเอยแรงน้อยมันมันตบมันมันเลยไก่เนี่ยตบมันมันเลยเฮ้ยก็มาดิครับเฮ้ยเนียนนะเนียนนะโอ้เพื่อนจบแล้วเทฟิกดอตโอ้โหไม่ได <c oughs> <c oughs> ้ให้เฟืองเราไม่ได้บอกเลยว่าแรงน้อยเงี้ยเอาโยนในเดียวนี้ผมก็สวยดิครับอะไรครับอะไรครับโอ้ยอะไรครับเอาเปล่าเอยเอาเปล่า อ๋อมันอ๋อโอเคคือผมลืมบอกนะครับว่าต้นคลิปผมเจอบอรดเลยนะเออเป็นฝั่งฝั่งฝั่งละตัวนะฝั่งละตัวไม่เยอะไม่เยอะเฮ้ยมันเร็วไปร้อยปีน้องไอ้ดึงธงอะไม่ให้ดึงเว้ยไอ้คนนี้ไม่ใช่บอรดนะครับบอรดจะเป็นเบอร์สี่กับเบอร์แปดนะคนละฝั่งเฮ้ยตับตีเออคือเฟรมเรทดรอปเออโอ้กูโดนแช่กูโดนแช่ตายเนี่ยตายเนี่ยสมอะไหรเอ้าอ๋อมันต้านจนสิตีตีชิบหายแล้วความฮาคืออะไรปะ ไอ้ยาลูแม่งหมดเว้ยผมเลยโดนโรเจอร์ตีตายนะครับลูแม่งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเข้มมึงเกินไปละพวกเบื่ะเข้มกันไปแล้วเข้มกันไปแล้วเจอเรลเรียวไท์มาแล้วโป้งเฮกซัววิววิวโดนคู่โดนคู่คยังไงยังไงกลางเทเดลีสะบัดตปายคู่โอ้โหเอามาดิครับก็มาดิครับดึงธงเพื่อดึงธงผมดึงเองก็ได้เอ,าอ้าเฮ,ฮ้ยโปิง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 เอ้าเฮ้ยยินดีเฉยก็ได้ธงเน็ตไก่แล้วหรือน,นี่ <c oughs> บอกเลยว่าคลิปเนี้ยมันมันคลิปเนี้ยมันมันบอกเลยลีโดไนเนียนอ่ะน้องเนียนอ่ะน้องอุ้ยผมแพ้แพ้ทางไปก่อนนะก่อนแล้วรอรอรอท่านี่มาก่อนท่าสกิลสองครับรูมรูมเ๋ยวผมต้องเปิดรูมมาแล้วโอเคขวดขวดตายตายหมดมาดิโคอเบกดอดได้ลีโดไนโป้งเหตซ่ออุ้ยโอ้โหก็มาหนิครับก็มาหนิครับหมันมันบอกเลยมันมัน มาดิมาดิมาดิก็มาดิน,นอออออ้องๆเฮ้ยตัวแ <Pedro. S 2> ม่งเก่งตัวแม่งเก่งตัวแม่งเก่งพอๆกันเลยครับไอพวกคิดโอนิเกชิมะลูฟี่โอนิเกชิมะพอๆกันเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงทำช่างรอปาดโอเคปาดปาดฟเฟี้ยงดาบเข้าไปตีเฮ้ยเรามีเลือดหนึ่งนี่เราต้องอยู่ในวงไว้เรามีเลือดหนึ่งโอเคสวยนี่แหละแบบนี้แหละแล้วก็ปั๊บไม่โดน ตายอะไร,อะไรเอา้ามาตายได้หรอ่ามาตายนี่ยเ่า,า,า,าโอ้มันเกินไปมันมันเกินไปยังไงล่ะโอ้สุดยอดโคตรแข่งแกร่งโอเคครับมาตายที่สองก็อยู่ที่ด่านบาลีบาลีบาลีเอสสเตเตอเป็นไรวะเนี่ยแต่ <c oughs> แหละเป็นไงเล่นง่ายไหมตัวเนี้ยเล่นง่ายมากครับขอแค่ยืนอยู่ในวงลูนแค่นั้นพอฮะบ,บังคับ ตัวเองเลยครับเปิดลูมปุ๊บสู้ในวงลูมตัวเองแค่นั้นพอพี่เหลือเลดอิสาระเลยทุกคนคือผมกดมัวเลยเมื่อกี้กดมัวเลยสารภาพเมื่อกี้กดแบบกดมัวเลย <c oughs> ตัวเงี้ยน่ <c oughs> นแหละตระก,กูลน,นี้ก็ชิมาเก่งทุกตัวครับผมทั้งสามตัวนะว่าจะเป็นรอคิดหรือลูฟ <c oughs> ี่เก่งทุกตัวครับแต่สำหรับผมนะในมุมมองผมที่เก่งที่สุดในอาตระกูลนี้กชิมาผมให้คิดนะครับผมชอบคิดที่สุดนะครับเก่งสุดเลย ส่วนไอ้ฟิโอนี้กับรอตัวนี้ผมว่ามันก็พอๆกันครับเก่งพอ,พอแต่เก่งคนละแบบอ่า <c oughs> ฟิโอนี้จะเก่งเรื่องการปั๊มดีเฟน์แล้วก็แบบอึดๆแล้วก็มีดาเมจอะไรแบบนี้นะครับอ่ามันจะทรงๆนะส่วนตัวนี้ก็เก่งเรื่องการตัดเลือดแล้วก็ทำดาเมจเหมือนกันนะโควงในก็ดีแล้วตัวนี้เก่งแหละเอาว่าเอาว่ามันเก่งแหละเออแต่เก่งสุดผมผมให้คิดคิดเก่งที่สุดนะครับในในมุมมองผมว่าคิดเก่งที่สุดโอ้ยเฮ้ย้ยอ้าวเฮ้ตายแล้วเพื่อนๆเปิดลุ้ม โชว์เขาให้เอา้าผมโดนไอเดนโนเสาร์ป้ยเนี่ยไม่ใช่เดนโนเสาร์ผมโดนอะไรวะโดนเชียอะไรกูโดนเชียอะไรเฮ้ยผมต้องผมเปิดรูมเลยนะเห็นไหมการดีเรรดาของรอในรูมมันจะเป็นแบบมันจะแบบมันจะกว้างขึ้นเออเรียกว่าม,มันกว้างขึ้นดีกว่าเร,เรียกว่าท้งรูมเลยก็ไม่ได้แต่มัน,มนกว้างขึ้น,นครับซึ่งถ้าเกิดเราตีศัตรูแบบว่าใกล้ๆอ่ะของผมไอ้นี่เอาตัวอะไรมาเล่นเฮ้ยเอาไปเปลี่ยนตัวไปดิก็คืออ่ะผมอธิบายก่อนแป๊บนึงรอรูมผมมาแป๊บอ้าว ให้เพื่อนเกิะบาเปล่าโอ้เฮียโอ้โหนะปึ๊บอ่ะซึ่งถ้าเกิดแอร์ใครนู้นเนี่ยผมตีแบบใกล้ๆกระดาษผมอะมันจะโดนาดาเมจแบบสองฮิตเลยนะครับอ้าวโอเคแม่งโดนไฟท่วมตายสัตว์เอ้ยอย่างปั่นเลยเฮ้ยเลยดูได้โง่เข้าไปหนึ่งทีหึงเจ็บเจ็บเดี๋ยวผมทําวงลูมให้ใหม่ไอ้นี่มันอะไรกดสกิลเล่นเหรเพื่อน <c oughs> ผมทําวงลูมให้ใหม่นะครับแป๊บนึงนะจะอธิบายเรื่องสกิลที่สองให้เพราะว่ามันมีรายละเอียดอยู่ ชึบโอเคก็คือเนี่ยสมมติไอรูจ,จิถ้ามันโดนแบบอีดาบใกล้ๆของเราอ่ะมันจะโดนสองดาเมจนะครับเข้าใจไหมคือมันจะโดน2ดาเมจนะอ่ามันไม่ได้โดนแค่อ้ดาบขาวๆที่มันอยู่เดี๋ยวเดียวมันไม่ได้โดนแค่ไอว้ว,ว,อว,ไไไอวงดาบที่อยู่ในรูมนะครับสวนแม่งเลยเอ้าตายเหมือนกันเว้ยอ่ะแม่งตายสองรอบแล้วมวัวแต่อธิบายอยู่นะครับเดีย๋ยวผมกลางแล้วตีให้ดูดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นไปเติมเพื่อนก่อนไม่ว่วเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบาดหมู่บาดหมูโอเคบาดหมูก็มาดิตัดเลือดไปก่อนโอเคเปิดรุมจบได้ลบได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ตีไปก่อนโอเคเห็นไหมถ้าเกิดเราตีใกล้ๆนะครับแบบตีใกล้ๆคือมันจะโดนทั้งดาบของเราแล้วก็โดนในดาบขาวๆที่อยู่ของรูมเห็นไหมอ่ามันจะโดนแบบสองดาเมจนะครับสำหรับตัวที่โดนดาบใกล้ๆของเรานะตามนี้โอ้ยเดี๋ยวนะแบบขโมยขโมยขโมยนี่หันขโมยหันจัดเด็ดก่อนลุงเลิงต้องโดนหนัก มันต้องโดนหนัหนกๆลุงเลงอะเฮ้ยดึงพองกันเดี๋ยวแปะโอเควันนี้อตาสองอาจะาฆ่าไม่โหดนะพยายามจาบายอ่าคุณสมบัติของสกิลที่สองว่ามันดียังไงนะเออโ <c oughs> อเคอะมาได้แล้วตาสุดท้ายครับผมเราอยู่กันที่เดโลซานะครับเย็นเป็นนาให้แล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ทีนึงแล้วกันครับตาตานี้ขอฆ่าบอมันๆหน่อยแบบแบบตาแรกกันฆ่าไปสิบเอ็ดตัวตาแรกสกอร์ปิดเกมตัวมันเก่งใช้ได้ครับ ถ้าเกิดเกมตามเนี่ยแล้วไปเปิดรูมในธงฝั่งตรงข้ามแล้วเราใส่เหรียญไอ้ลูฟี่อ่าลูฟสามฟี่เดย์นเนี่ยผอบอยดาเมจกระจายปา่าชิปหายมาทุกคนเลยมีการตายด้วยนะครับลดดาเมจสามสิก็มีแอบครบเครื่องสุดๆสำหรับรอตัวนี้นะครับบูลังผ่านไม่คนพลาดน,นะตัวเนี้ยหาได้ก็หามาเล่นดูนะครับสนุกดี <c oughs> แต่อย่างนี้บอกไปสกิลสองถ้าเกิดมันมีตัวมาโดนดาบไปใกล้เรามันจะโดนสองดาเมจนะครับอ่าแบบโดนทั้งดาบ ตั้งดาบที่เราเดือนตีอยู่ด้วยแล้วก็ไอ้ไอ้ขาวๆที่อยู่ในวงของลูมรอด้วยนะครับประมาณนี้โอเคนะครับพอพอเขาจะพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคือผมพยายามจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอยู่นะเว้ยเดี๋ยวผมตัดเลือดก God ่อนอุซบก่อนนะครับไอ้เขี้ยเนี่ยตัวปัญหาเลยขากิจก่อนเดะเดะไปนะฮะขา,ากิจชงก็ได้ครับเดี๋ยวผมตัดเลือดทิ้งก่อน,นครับแล้วรีบฆ่าเลยไอ้เนี่ยตัวปัญหาสุดเอาไม่โดนผมกดเร็วไปเอ้ยอ่า โอ้ตัวเพื่อนเราตัดเลือดไม่ได้อ่ะชิปหายผมตัดเลือดตัวสำคัญไม่ได้นะครับเวนกำ <c oughs> อ๋อผมตัดเลือดผมเปิดลูกบอลอ่ะฮะโอเคเปิดไปก่อนโอเคตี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 ตัดเลือดมาแล้วโอเคอ๋อมันไม่ล้มอ่าใช่ใช่ใช่มึงก็ได้มึงก็ได้เพื่อนมาดิมาดิาดเอาไปละาปามากู <c oughs> <c oughs> รอดนะเพื่อนโทษที <c oughs> รอดวะผมตัดเลือดก็อุซมไม่ได้เลยเพื่อนลำบากเลยครับผิดที่ผิดที่ผมผมเลโง่อยกันเนี่ยอะไรวะตาแรกก็ไม่เห็นตึงละตัดและกดทีไปก่อนประมาณนี้ตัดเลือดโอ้โดนแมงมุได้ไม่ใช่มันนี่ตีตีแม่มันจะโดน2อกดาเมจเห็นไหมครับอ่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ว้าโอ้โชคดีอะไรอย่างนี้ซึ่งเลือดเลือดหนึ่งของรอที่อยู่ในรูมันถ้าเกิดเรามีเนี่ยถ้าเกิดเราเดินไปเก็บเลือดหรือว่าเลือดเราอยู่ดีมันก็เพิ่มขึ้นมาใช่ปะแล้วเราเปิดรูมใหม่มันใช้เลือดเลือดหนึ่งได้อีกนะเว้ยโคตรดีอ่ะเป็นเลือดเลือดหนึ่งที่ใช้ได้บ่อยมากๆนะครับเปิดะกันโอเคจบได้ตีแมทอ่าลูเจอร์โดนสองดาเมจตายครับผมโดนอย่างนี้ยังไงก็ตายครับ โอเคต่อไปก็มึงสินะเพื่อนโอ้ยอ่ามีเพื่อนช่วยมีเพื่อนช่วยโหลดเจอโคตรเยอะหลดเจอโคตรเยอะเอาโอ,โอ้อะไรวะโดนทาเกตดอะโอเคเพื่อนพักไปแล้วโอ้ห้าศูนย์เยี่ยมโอเคโดนก๊อตตายพอดีเยี่ยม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 เปิดลุมสบัดไอ้ไอ้ไอ้ นวดเข้าไปมึงลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาดิก็ก็ก็ลุกขึ้นมาก็ก็ลุกขึ้นมาเขยมยอดกระเทียมดองโดนปาดแน่เลยเรานั่นไงกูว่าแล้วโอเคเพื่อนตัดเลือดแล้วเร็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 วเฮ้ย่าฮ่าขับอะไรมึงเดี๋ยวก็ตายได้เวรไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวอีกว่าจะตายแล้วว่ะฮะาฮ่ฮ่โอเคตรงนี้เดี๋ยวยังไม่เก็บดีไหมต้องเก็บแล้วแหละโอ,อ้ยเพื่อนสู้ๆไอ้ลุงลุงเล่นดีว่ะลุงลุงลุงเล่นดีว่ะลุงเขาไปขัดให้ครับเยี่ยมเยี่ยม อาประมาณนี้แล้วกันนะส่อหรอบรออันี่แกชิมานะครับหมแม่งเล่นมันมากทุกคนเอ้ยตามนี้นะฮะห <c oughs> ลายอย่างทิ่ของตัวนี้ผมยังรู้ไม่ค่อยเยอะนะครับ <c oughs> ผมเพิ่งไปสังเกตมาตอนที่ผมลองไปวอร์มดูนะครับดูผมชากี่ตาผมชนะก้าวตาติดอหะแรงมันไม่เยอะนะครับมันเลยไม่ค่อยตึงเมื่อกี้ผมเจอโรเจอร์วม่ร้อเลยนะ <c oughs> ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมส่องแป๊บหนึ่งนะครับส่องก่อนส่องก่อนอ้าวไม่ทันแล้วเพิ่งก็ออกมาแล้วอะไอโรเจอร์มันมีโรเจอร์วม่ร้ออยู่คนหนึ่งอะเอาช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวสรุปให้นะครับสลับตัวรอตัวนี้นะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมไปได้ข้อมูลมาคือไอ้ท่าสองอ่ะเวลาเราตีอ่ะมันมีมันไม่ได้มีมมมดาเมจแค่ไอ้วงลูมอย่างเดียวมีดาเมจที่ดาบเราด้วยนะครับฮิตแรกเปิดมาปได้ดาเมจได้หนึ่งรอบถ้าเกิดเราตีตัวใ,ใกล้ๆตัวใ,ใกล้ๆจะโดนดาบเล็กเราแล้วก็โดนไอ้ขอบดาบขาวๆ,ๆ,ๆที่อยู่ในวงด้วยนะครับทั้งสองฮิตเลยไหมโรเจอร์โดนไม่กี่ไม่กี่ทีตายเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนโดนเบิร์ดครับมันเขาเรียกว่าเป็นตัว DPS ที่โหดมากตัวเนี้ยเปิดวงแล้วแบบตีใกล้ๆแล้วมากเลยนนะับผม ถ้าเกิดคนเล่นไอตัวนี้แล้วโดงดีๆอะ่ะไอพาริฟห้าเปอร์เซ็นที่ตีติด,นนดต,ต,ตัดเลือดเนี่ยโดนบ่อยๆตีแล้วติดตัดเลือดบ่อยๆเนี่ยน่ากลัวจะจัดเลยนะครับแบบท่าสองมาก็ไวเลือดก็โหดน,นะครับอ่าก็ได้รับโดยรวมแล้วตัวนี้ก็แข็งแกร่งครับใครที่ชื่นชอบล้อตัวนี้จะเป็นร้อยเก่งที่สุดแล้วปะ่ะนะครับในตอนนี้นะผมว่าส่วนเซตเหรียญถ้าไม่ใช่ลูฟี่เดซก็โอ้โหไม่รู้จะหาเหรียญอะไรห้มันแล้ววะผมเชียร์ลูฟี่เดซว่ะทุกคนจริงนะ แบบว่าเกมตามเงี้ยเข้าไปเล่นทงฝั่งของข้ามเปิดลูมปุ๊บเนี่ยคือไม่ตายแน่แแล้วแหละมีโอกาสส่วนเยอะเลยครับแ้่ยืนตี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 แป๊บเดียวแม่งตายแน่เออน่ากลัวสุดๆนะครับตามนี้การสับรอนะครับเอามารีวิวให้ดูแล้วนะฮะคลิปหน้าจะเป็นกาปหนุ่มนะครับแล้วก็ก๊อตอุศนะแต่ผมให้ดูก่อนอ่ะก๊อตอุศตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวนี้เป็นแฟงกี้โชกุนนะครับก็รอติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูนะไปละขอตัวไปพักผ่อนก่อนไม่ไหวแล้ว